น้องเอ๋ยครับเวลาพี่พูดถึงน้ำแข็งนี่น้องเอ๋ยจะนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงความเย็นสิคะ
นึกถึงความเย็นใช่ไหมอ๋อ่
ใช
เย็นแบบนี้ใช่ไหมเย็นเจี๊ยบเลย
ไม่ใช่ อันนี้เย็นกว่าอ่า
อันนี้เย็นกว่าอืมแล้วน้ำแข็งทั้งสองแก้วเนี่ยน้องเอ๋ยคิดว่ามีความเหมือนหรือว่าความต่างกันยังไงครับ
อันนี้เป็นน้ำแข็งธรรมดาใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้เป็นน้ำแข็งแห้งเออว่ามันเหมือนกันเพราะมันเป็นของแข็งแล้วก็ให้ความเย็นเหมือนกันแต่ว่าเออว่าน้ำแข็งธรรมดาเนี่ยมันอุณหภูมิที่ศูนย์องศา
ครับ อือฮึ อุณหภูมิที่ศูนย์องศา
แล้วก็มันจะละลายแล้วก็ระเหยเป็นน้ำใช่ไหม
ละอายละลายแล้วก็เนี่ยละลายเป็นน้ำใช่ไหมในส่วนนี้เออโอเค
ส่วนน้ำแข็งแห้งเนี่ยอุณหภูมิมันลบเจ็ดสิบเก้าองศาแล้วก็มันจะระเหยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่มันแสดงว่ามันระเหิดก็คือเป็นก๊าซเลยไม่มีของเหลวใช่ไหมครับอื่มแล้วอุณหภูมิเนี่ยจะเย็นมากเลยเห็นไหมครับก็จะมีไอน้ำแข็งอยู่ข้างๆนะครับ
ใช เป็นไอน้ำแข็งเกาะอยู่ ใช่ค่ะ
อืม แล้วถ้าเวลาเราพูดถึงน้ำแข็งแห้งเนี่ยทำไมมันถึงแห้ง
ก็ชื่อมันน้ำแข็งแห้งค่ะมันก็คงละลายเป็นน้ำไม่ได้เนาะ
โอ้ตายตอบอย่างนี้เนี่ยถ้าพี่เป็นครูให้ตกแน่เลย
ล้อเล่น
อืม
น้ำแข็งแห้งเนี่ยมันทำมาจากก๊าซใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับน้ำแข็งแห้งนี่นะครับก็คือการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี้อัดด้วยความดันสูงนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าน้ำแข็งแห้งระเหิดออกมาเป็นก๊าซนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อืม
น้องเอ๋ยครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยนะครับระเหิดออกมาเป็นก๊าซ
โอเคเราจะพิสูจน์ยังไงคะ
โอเค ซึ่งจริงๆแล้วก๊าซเนี่ยก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับซึ่งหนักกว่าอากาศมันก็จะลอยต่ำอยู่ข้างล่างนี้คราวนี้วิธีพิสูจน์ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันพี่ก็มี
อ่า
เออนะครับ
เป่าฟองสบู่ใช่ไหม
เป่าฟองสบู่ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยดูดีๆนะครับ
เห็นนะฟองไม่ยอมจมอ่ะ
เห็นไหมมันลอยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรที่มันหนักกว่าอากาศนะนะคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับเมื่อระเหิดออกมาจากน้ำแข็งแห้งนี่นะครับโดยธรรมดาทั่วไปถ้าอยู่ในที่ปิดนะครับอย่างห้องปิดหรืออะไรจะมีอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีน้องๆทำการทดลองนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่นะครับและที่สำคัญก็คืออย่าเอามือเนี่ยไปจับเด็ดขาดเพราะว่ามันอาจจะไหม้ผิวหนังได้นะครับคราวนี้เนี่ยที่เรามองเห็นตรงนี้นะครับอาจจะมองเหมือนกับไม่มีอะไรแต่จริงๆมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งอยู่ใน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ได้นะคะ อยู่ในกล่องนี้
ในเอ่อในตู้นี้นี่เองลองเอามือจับอย่างนี้ดูสิลองเอามือเย็นไหม
เย็นเย็น
เย็นใช่ไหมครับเพราะว่าคือความเย็นของก๊าซนี่เองด้วยความที่ว่ามันหนักกว่าอากาศมันก็เลยลอยต่ำอยู่ตรงนี้นะครับคราวนี้การที่เราปล่อยเป่า
อ่า
เป่าฟองสบู่นี้นะครับ
ก็เลยไม่จมเลยใช่ไหมคะเพราะว่าข้างล่างมีก๊าซ
เราเห็นมันลอยอยู่อย่างนี้เพราะว่า มันมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ข้างล่างนี่เองนะครับคราวนี้เรามาลองอีกอันหนึ่งเราก็มีน้ำแข็งแห้งนี้ครับถ้าเราเติมน้ำเนี่ยมันจะเกิดควันขึ้น
อืม โหควันเยอะมาก
ก็ถ้าเราลองเทควันนี้ลงไปดูเนี่ยครับเห็นว่าควันมันก็ลอยอยู่ข้างบนมันไม่ลงไปข้างล่าง
เพราะว่าข้างล่างมีก๊าซอยู่ปะคะ
ถูกต้องนะครับ
อ๋อ
น้องๆก็สามารถที่จะพิสูจน์อย่างนี้ ได้อย่างง่ายๆที่บ้านนี่เองถูกไหมค่รับแต่อย่างที่บอกนะครับอย่าอยู่ในบริเวณนี้นานเนาะ
ใช แล้วก็
พิธีกรก็เริ่มรู้สึก ล้อเล่นนะครับ
แล้วก็ต้องมีผู้ปกครองในการทดลองด้วยนะคะ
โอเค จากข้อมูลที่ว่าเราไม่ควรเก็บน้ำแข็งแห้งไว้ในตู้เย็นเพราะจะทำให้ระบบทำความเย็นหยุดทำงานได้น้องๆคิดว่าข้อมูลนี้จริงหรือไม่จริงครับ คำตอบก็คือ จริงครับ ระบบความเย็นของตู้เย็นจะหยุดทำงานเพราะน้ำแข็งแห้งมีความเย็นมากกว่าความเย็นในตู้เย็นและอันตรายของความเย็นจัดของน้ำแข็งแห้งนี้นะครับยังทำให้เราไม่สามารถสัมผัสด้วยมือเปล่าเพราะผิวหนังจะไหม้ได้ครับ